อนิจจัง บ่เตี้ยงมั่น ก๋ายากลายเกิดกล้ำถิ่นนา เงียงความต๋ายเป๋นเกิด ก๋ายมาผิดแผกไปเหย คือดังลุงปักน้ำถอกแล้วตักแถม จาติก็จะต๋าม เป๋นคนเปียตี้แผ่เต็มต๋นบ่มี สงสารต้องเตียวหน แสนจาติหมื่นเอ คือดังลุงปักน้ำถอกแล้ว ตักแถมเสียงสาร เสียงแหบแห้ง โหยหาเสียงพิลาปเวทนาฮ่ำไห้ เสียงศีลและศรัทธาวอนโศกวิมล เสียงญาติหิวหอดร้ายทเวศว่า โศกาหัง วันตามิ สิรสา ขมัทะเม ภันเต สาธุ สาธุ โอกาสะ ข้าแต่สรีระร่างและจิตวิญญาณของตุ๊ลุงคำมูล พุทธิสาโร ต้านเจ้า บัดนี้โอกาสพิเศษมาเถิง โดยจิตคำนึงบ่ฮู้แล้ว เพราะว่าตุ๊ลุงได้คลาคลาดแคล้วไปจากอาวาสสัณฐาน ข่วงมื่นสันป่าตอง ไตเวียงพิงค์เจียงใหม่ ไปต๋ามความจริงแห่งโลก ย่อมเป๋นตี้เศร้าโศกเสมอกั๋น ย่อมปะกั๋นตัดตี้หั้น ตัดตี้นั้นคือป่าจ๊าและแดนดง แดนตี้ปลดโปงเตขว้างยังสรีระร่างก๋ายยัง หากบ่ฝังก็จะเผาจี่ไหม้ ตกต่ำใต้ปฐวีก็มีจะแลนา บัดนี้สมณศรัทธาและมูลศรัทธา ผู้ข้าตังหลายก็ได้ขงขวายตกแต่งแป๋งพร้อมน้อมนำมา ยังธูปเตียนข้าวตอกดอกไม้น้ำขมิ้นส้มป่อย มาใส่เหนือขันคันธมาเรศ เปื้อจะมาน้อมนิ้วเกศขอขมา ยังสรีระร่างและจิตตะดวงวิญญาณตุ๊ลุงคำมูลต้านเจ้า หลอนว่าได้ผิดผวนโดยกระบวนแบบเบา เข้าสู่เขตประมาทะโดยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม อันบ่งามหม่นเศร้าผู้ข้านี้เล่า ขอขมาลาโต้ษ ขอตุ๊ลุงได้โผดอโหสิกรรม อย่าได้เป๋นนิวรณธรรมกรรมอันแก่กล้า อันจะห้ามตับเสียยังเมืองฟ้าและเนรปาน ขอจิตวิญญาณตุ๊ลุงคำมูลต้านเจ้าได้เอาตนไปเกิดในตี้ผาเสริฐเมืองบน บุญกุศลแก่กล้า หื้อได้เถิงเมืองแก้วเมืองฟ้า คือมหาเนรปาน ขอตุ๊ลุงอย่าได้ห่วงข้องอาลัย ตังสหายวงศ์ใหญ่ปี้น้อง อย่าได้ห่วงศรัทธาจ๋ำพรากผู้ดูแลอุปัฏฐากศาสนา อย่าได้ห่วงญาติกาป้อแม่ อย่าได้ห่วงประดาสมสุขลูกไม้ตี้เกยปลูกไว้ ขอเป๋นของสาธารณ์ ขอจิตวิญญาณ เมือเกิดในห้องฟ้าเลิศสรวงสวรรค์จะแลนา อัญเจิญสรีระร่าง และจิตวิญญาณต้านเจ้า สมณะ ต้านตุ๊ลุงคำมูล พุทธิสาโร ต้านเจ้า ขอหื้อได้ไหลเลื่อนเข้า สู่ห้องสุสาน อย่าได้หลงใหลอยู่เฝ้า อาวาสนี้ หื้อเวทนา สู่สุคติรังสรรค์ สมบัติฝันจุ่งได้ ข้ามสงสารยากไร้ สู่ห้องนิพพานเทอญ วันตามิ ภันเต สัพพัง อะปะราธัง ขะมะถะ เม ภันเต มะยา ตัง ปุญญัง สามินา อะนุโมทิตัพพัง สามินา กะตัง ปุญญัง หัง ทาตัพพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ วันทามิ ภันเต สัพพัง อะปะราธัง ขะมะถะ เม ภันเต มะยา กะตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตัพพัง สามินา กะตัง ปุญญัง มัยหัง ตัพพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ วันทามิ ภันเต สัพพัง อะปะราธัง ขะมะถะ เม ภันเต มะยา กะตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตัพพัง สามินา กะตัง ปุญญัง มัยหัง ทาตัพพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ จะได้เอาขันขึ้นไปเกนบนแต้นปราสาท แล้วจะคว่ำขันลง ครูบาอนุรักษ์วัดป่าจู้ ตุ๊ปี้พระสมุห์นนทนันท์วัดมะขามหลวง ตุ๊ปี้โต้ง ตุ๊ปี้เน็ต ตุ๊ปี้หลายรูป ได้ส่งสการตุ๊ลุงเน่อ ศรัทธาปี้น้องอุ๊ยจาก็มา ปี้น้องตุ๊ลุงก็มาหลาย ศรัทธาข่วงมื่นแท่นทองก็มานัก มะขุนหวาน มะขามหลวง ตำบลใก้ บ้านก๋างก็มาหมด มาส่งตุ๊ลุง ตุ๊ลุงก็เป๋นตุ๊เจ้าต๋นดีองค์ดี